สวัสดีครับผมนายธันวาวงศ์สุขครับนักศึกษาเตรียมวิศวกรรมศาสตร์สาขาโยธานะครับในวันนี้ผมจะมาสาธิตการตั้งกล้องระดับกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมารู้จักกับ อุปกรณ์ของการตั้งกล้องก่อนนะครับรู้จักตัวนี้กันเลยนะครับตัวนี้จะเป็น ขากล้องระดับนะครับ จะมีอยู่สามขาด้วยกันนะครับตัวต่อมา ตัวนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญของเราเลยนะครับคือ กล้องระดับครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไม้สตาฟครับผม ครับเราจะมารู้จักกับ อุปกรณ์ ของตัวกล้องระดับกันนะครับ <coughs> ตัวแรกที่เราจะรู้จักกันนะครับหนึ่งครับนี่คือฐานกล้องนะครับ ตัวต่อมา จะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าควงปรับระดับนะครับ <coughs> ตัวต่อมาครับตัวนี้จะเป็น จาน ตัวนี้จะเป็น จานวัดองศานะครับ ส่วนตัวนี้ นี่คือควงสัมผัสนะครับจะใช้ปรับ กล้องให้ส่ายหมุนรอบตัวเองนะครับฝั่งซ้ายขวาเพื่อ ส่ายในการละเอียดนะครับ ในการหมุนปรับละเอียดนะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> ควง ปรับความชัดของภาพนะครับ แล้วมันตัวนี้ตัวตัวต่อไปนี่คือ กล้องวัดหยาบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือปุ่มปรับสายใยนะครับซึ่งในตัวกล้องเนี่ยจะมีสายใยอยู่จะใช้ตัวเนี้ยในจะเป็นการปรับความชัดของภาพ ปรับความชัดของ เส้นใยนะครับ <coughs> ตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นกระจกเงานะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้ที่เห็นนะครับเป็นวงกลมนี่คือ <coughs> ระดับน้ำฟองกลมครับหรือระดับน้ำตาไก่นะครับ ครับเราจะมา เรียนรู้การเราจะมาเรียนรู้จักการตั้งกล้องกันนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับเราก็กางขาตั้งกล้องออกครับ ให้ให้ขาตั้งกล้องเนี่ยอยู่ในระดับสายตาของเราเองนะครับ <coughs> เราก็จะนำตัวกล้องนะครับ มายึดกับฐานนำฐานกล้องยึดกับฐานของขาตั้งกล้องนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะต้องมา ตั้ง ฟองระดับน้ำฟองกลมนะครับ หรือระดับน้ำตาไก่นะครับ เพื่อที่จะให้กล้องเนี่ยได้ระดับ ครับผม การ ตั้งระดับน้ำฟองกลมนะครับ เราก็จะนำระดับน้ำฟองกลม มา ให้ อยู่ระหว่าง พวงปรับระดับ คู่ใดคู่หนึ่งนะครับ ให้ระดับน้ำฟองกลมอยู่ อยู่ระหว่างกลางของพวงปรับ <coughs> ระดับทั้งสองข้างนะครับ หากเราจะต้องการที่จะตั้งระดับน้ำฟองกลมนะครับ หากเราจะหมุนพวงปรับระดับ หากเราจะหมุนเข้า เราก็ต้องหมุนเข้าพร้อมกัน ทั้งสองตัวนะครับ หากจะหมุนออกก็ต้องหมุนออกด้วยกัน จะหมุนตามกันไปทางด้านซ้ายหรือไปทางด้านขวาไม่ได้นะครับ เมื่อเราปรับระดับน้ำ เมื่อเราปรับพวงปรับระดับทั้งสองตัวนี้เพื่อที่จะให้ได้ระดับน้ำนะครับ เมื่อเราเห็นว่า ระดับน้ำฟองกลมได้แล้ว เราก็จะมาทำการปรับ อีก พวงปรับระดับอีกตัวหนึ่งนะครับ ระดับน้ำฟองกลมนะครับ เข้าไปใน เข้าไปได้ระดับครับ ครับ เมื่อเราปรับพวงปรับระดับทั้งสามตัวแล้วนะครับ ก็จะได้ระดับน้ำฟองฟองกลมในลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็จะมา รู้จักกับไม้สตาฟกันครับ ไม้สตาฟนะครับ จะมีหลายหลายลักษณะหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ แต่ไม้สตาฟที่เราใช้ตัวนี้นะครับ คือไม้สตาฟตัว อี ครับ วิธีการใช้นะครับ สารเมื่อเราเปิดไปแล้วเนี่ยครับ ก็จะมีตัวล็อก ตัวล็อกอยู่นะครับ ล็อกเพื่อเพื่อกาง กางไม้สตาฟออกมานะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ เราจะล็อกตัวนี้เพื่อไม่ให้มัน พับหักออกไปได้นะครับ ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมา ส่องกล้องกันนะครับ ในการส่องกล้องนะครับ ตัวนี้คือปุ่มปรับสายใยนะครับ ข้างในตัวกล้องจะมีสายใยนะครับ การที่เราจะปรับสายใยนะครับ เราก็ต้องใช้มือของเรานะครับ บังตรงเลนส์กล้องนะครับ แล้วใช้ตาเนี่ยส่องดูนะครับ เพื่อที่จะปรับสายใยให้ชัดให้เข้ากับสายตาของเราเองนะครับ เมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราก็จะทำการส่องกล้องไปยังเป้าหมาย ไปยังตัวไม้สตาร์ทนะครับ เพื่อที่จะอ่านค่าครับ เมื่อเราส่องหมดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นควง ปรับความชัดของภาพนะครับ เราก็ต้องปรับความชัดของภาพให้เข้ากับสายตาของเรานะครับ เพื่อที่ได้เพื่อที่เราจะได้อ่านค่าได้ถูกต้องนะครับ ครับ เมื่อเราอ่านค่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการเก็บเมื่อเราใช้กล้องปรับระดับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดบริเวณกล้องครับทำความสะอาดของตัวกล้องทั้งหมดนะครับ <coughs> ครับสำหรับวันนี้นะครับผม ขอจบการสาธิตการตั้งกล้องระดับเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ